นี่ฮามาบุญประเภทนี้บุญบางไฟที่บ้านดอนเกียวบ้านดอนเกียวใต้เนาะเมืองนบนบุรีแขวงขมวนไฟฮากามานี่มือน,นี้ตัวไฟดับนี่การแข่งขันบางไฟเนาะมีลงทะเบียนมีลงทะเบียนบางละแสนอาจจะใช้สับบางไฟเจ้าเนีะ เอาต้องรีเฟรนย์ได้ไหมน้ำไปล <ettes> ูกมานั่งไปลูกไให้ให้พี่นั่งบงไปมานั่งไปเอ้ยตาลกสายมาเบิ่งต้องไฟ แข่งกันเนาะบางสบายง่เป็นไรกันมาอันนี้เนาะรางวัลกันห้าพันบาทลงทะเบียนแช่งหนึ่งใครไม่ต้องก็ได้หาข้ามาเขียนมาเป็นขึ้นก่อนจัะมาไทยนี่เนาะบางจุดเนาะเริ่มเนาะ ขึ้นไปแล้ว้นไปแลว ข้ามก uh, ารด้อนดูเช็คการด้อน